สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel เทพเอ็กเซล นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะที่ผมทำให้กับคนที่ใช้ AI Coding ใน Windows โดยเฉพาะนะครับสำหรับคนที่ใช้ Mac หรือใช้ Linux ก็ข้ามคลิปนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้เรื่องของเรื่องคือไอการที่เรา install AI ใน Windows แบบที่เราทำในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะ install บน PowerShell เนาะ ซึ่งการใช้บน PowerShell เนี่ย มันมีชื่อคำสั่งหรือว่าชุดคำสั่งไม่เหมือนกับบนระบบอื่นนะ มันไม่เหมือนกับของ Linux หรือไม่เหมือนกับของ Mac นะครับ ของ Linux กับ Mac เนี่ยคำสั่งจะเหมือนกันนะ แต่ของ Windows PowerShell เนี่ยจะไม่เหมือนนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่า Linux คืออะไรนะครับ หรือว่าไอตัว PowerShell กับ Linux มันมีชุดคำสั่งต่างกันยังไงเนี่ย ผมมีคุยกับ AI ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมผมจะแชร์ไอตัวแชทนี้ให้นะเป็นลงไปใน description ของ YouTube แล้วกันเผื่อจะมาอ่านนะ คือเรื่องของเรื่องคือมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะคำสั่งมันไม่เหมือนกัน พอคำสั่งมันไม่เหมือนกันเนี่ยแปลว่า AI นะมันจะต้องอพยายามดูว่าตัวมันเองอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือระบบปฏิบัติการแบบไหนนะแล้วมันก็ต้องใช้ชุดคำสั่งที่ต่างกัน แต่เรื่องของเรื่องคือ AI เนี่ยมันถนัดนะมันถนัดไอ้แบบแบบเดียวกับ Linux หรือ Mac มากกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ Windows เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเป็นชุดภาษาที่ AI มันไม่ถนัดนะ แต่นะไม่เป็นไรนะถ้าเราใช้ Windows เนี่ยมันมีวิธีที่ทำให้เราสามารถรันคำสั่งแบบ Linux ได้นะครับ มันคือการใช้ผ่านสิ่งที่ที่เรียกว่า WSL นะคือ WSL เนี่ยนะย่อมาจาก Windows Subsystem for Linux นะครับ มันคือการที่เรารัน Linux ได้ใน Windows ได้โดยตรงนะอ่าซึ่งดีมากๆนะครับ ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ Windows อยู่นะ และอยากจะได้ให้ AI Coding มันทำงานดีๆนะครับทำแล้วไม่ติดปัญหาระบบเสถียรกว่าอะไรเงี้ยนะ ค่อนข้างแนะนำว่าให้ลงผ่าน WSL นะครับ แล้วการลงผ่าน WSL เนี่ย มันจะทำให้เราใช้ชุดคำสั่งของ Linux ก็ได้ ใช้ของ Windows ก็ได้ด้วยนะ คือมันได้ทั้งสองระบบเลยนะ ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเหตุผลนะนะว่าแบบ AI คิดคำสั่ง Linux เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยหลายๆคำสั่งมันไม่เหมือนกัน บางอย่างบน PowerShell มันยากซับซ้อนนะ บน Linux จะง่ายกว่านะครับ มีสรุปให้นะที่เรื่องของเรื่องก็คืออ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคน install ไอตัว WSL ใน Windows นะครับ เราจะได้ใช้ Linux บน Windows กันนะสำหรับคนที่ใช้ Mac หรือใช้ระบบอื่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ คลิปนี้ก็ข้ามได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับวิธี install W S L ใน Windows นะครับอ่ะก็ให้เราอาจจะเข้า PowerShell นะเข้า PowerShell แบบ admin นะครับ แล้วก็มา search คำว่า PowerShell Power เฉยๆก็เจอเนาะอ่ะแล้วก็พอเจอปุ๊บ เราก็คลิกขวา run as admin นะครับ เหมือนเดิมนะ yes นะครับ แล้วมันก็จะเข้าหน้าต่าง PowerShell นะขั้นตอนแรกก็คือเราต้อง uh, install W S L อันนี้ก่อนนะครับ ก็ก๊อปคำสั่งนี้ก็ได้นะ W S L install เสร็จแล้วลงเสร็จมันอาจจะต้อง restart เครื่องนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะนะเราก็คลิกขวานะครับ copy ก่อน copy แล้วก็คลิกขวา paste เข้าไป แล้วก็ enter นะครับนี้หลังจากนั้นมันก็จะลงสิ่งที่เรียกว่า Windows Subsystem for Linux นะครับ โอเคนะครับ เขาบอกว่าลงเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่ามันจะเห็นผลเมื่อคุณ restart ระบบเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็ restart เครื่องตามได้เลยนะ หลังจาก install ไอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะหลังจากที่เรา restart Windows ขึ้นมาแล้วเนาะลอง install ใหม่คลิกขวา paste เข้าไป แล้วก็ enter นะครับโอเค อ่ะ ขึ้นหน้าต่างนี้มาแล้ว อันนี้น่าจะโอเคนะครับ Welcome เรียบร้อย ปิดไปก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่านี่แหละ อ่ะ ให้เราตั้งชื่อ user นะครับ สมมุติผมขอเป็นศิระเฉยๆนะ ก็ enter แล้วก็ password นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะ ต้องจำให้ได้นะ แล้วก็พิมพ์แล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ retype ให้เหมือนเดิมเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าสำเร็จนะครับ ให้เราจำ password นี้เอาไว้ดีๆนะ เพราะว่ามันจะต้องอใช้ตอน install แอปบางอย่างนะครับ โอเค พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ นี่ในนี้เขาบอกให้จำรหัสผ่านไว้เนาะอ่าที่เขาก็แนะนำว่าควรจะอัปเดตอ่าอัปเดตให้หมดนะครับ อัปเดต y นี่เลยก็ได้นะเขาให้ใส่ password นะเมื่อกี้นะ โอเคนะอัปเดตให้หมด ทีนี้อ่ะถ้าเรากลับไปที่ PowerShell ปกติ แล้วก็เช็คด้วยคำสั่งนี้ควรจะเห็นว่ามันมีระบบไอ้ Ubuntu เนี่ยรันอยู่นะครับเดี๋ยวผมออกจากไอ้ Ubuntu นี้ก่อนนะ จริงๆ พิมพ์ว่า exit ก็ได้นะครับพออันนี้ปึ๊บโอเคนะก็จะรันอยู่เป็นเวอร์ชันสองนะอันนี้ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าหลังจากที่เราทำอันนี้แล้วนะให้ install Claude Code นะครับ ซึ่งการ install Claude Code เนี่ยมันมันมี สอง แบบ อย่างที่เคยเปิดหน้าจอให้ดูนะ มันจะมีลงผ่านเป็นแบบ native install นะ wsl Mac โอ เอส กับ Linux เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ก็คือชุดคำสั่งนี้ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือลงผ่าน npm นะ npm ก็ถ้าเราจะใช้ npm เนี่ย เราก็ต้องลงไอตัว Node.js ก่อนนะครับนะให้มันเรียบร้อยนะ ทีนี้ไอการลง Node.js เนี่ยของของบน Linux เนี่ยก็จะมีวิธีการทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ AI มันแนะนำนะ อันนี้มันก็ไปอ่าน documentation มาแหละ มันก็บอกว่าให้ลงแบบ native นะ แนะนำแบบ native ไม่ต้องพึ่งพา Node.js อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าจริงๆเราใช้คำสั่งเนี้ยคำสั่งเดียวกับ documentation ก่อนหน้านี้มันก็จะน่าจะลงได้เลยนะครับ สมมติว่าเราใช้คำสั่งนี้นะแต่ว่าเราเข้า wsl ก่อนนะ พิมพ์แค่ wsl มันก็เข้าแล้วนะครับ หลังจากนี้เนาะเนี่ยก็เข้าได้แล้ว หรืออสมมติเราเราปิดไปเนี่ย ตอน search เนี่ยพิมพ์ wsl ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็เข้าเหมือนกันนะอย่างนี้เนาะได้เหมือนกัน ที่ตอนจะลง Claude Code ผ่านไอตัว Linux เนี่ย ถ้าแบบ native ก็คือคำสั่งนี้จริงไหมที่มันบอกอเราลองดูเนาะโอเคนะมันก็จะ set up Claude Code นะครับ install Claude Code แบบ native build ล่าสุด อ่ะ โอเค ลงแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าดูเนาะก็คือ Claude นะครับปุ๊บปรากฏว่า command not found นะอันนี้เดี๋ยวเราก๊อปคำสั่งนี้ไปถามมันนะซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เซตอ่าตัว path นะครับ เราก็แปะถามเลยแล้วกัน เขาบอกว่าให้ใช้คำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปคำสั่งนี้ไว้ใน description ให้ด้วยนะ ก๊อปคำสั่งนี้แปะเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ หลังจากนี้เราก็จะสามารถ รัน Claude ควรจะใช้ได้นะครับ แล้วก็จะเข้า Claude Code เนาะ อันนี้คือแบบ native ผมขอ เต็มหน้าจอนิดหนึ่งนะ แล้วก็ login Claude subscription นะครับ เขาก็จะพยายามเปิดเบราว์เซอร์นะ ซึ่งอันนี้กด Control คลิกได้นะครับ มันก็จะเปิดเบราว์เซอร์ เราก็ authorize ซะ อ่ะ อันนี้เขาให้ copy code เนี่ยกลับไปแปะนะครับ กลับไปแปะใน terminal เนาะ แล้วก็ enter อันนี้ก็จะคือเรียบร้อยนะครับ สามารถ เข้าได้แล้ว อันนี้ก็จะคล้ายๆอันเดิมนะ แต่ตอนนี้เรากำลังใช้ Claude ใน อะไรนะ ใน Home ศิระเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์โปรเจกต์นะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็เข้าระบบได้นะ เดี๋ยว quit ก่อนนะ โอเค ก็แปลว่าการลงใช้ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้สมมติว่าเราจะใช้ ผ่านไอตัว วี เอส Code เนี่ย นะครับ ก็ทำได้หลายแบบนะ จะแบบ จะพิมพ์คำว่า code อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเข้าผ่าน วี เอส Code นะครับ เข้าผ่าน วี เอส Code มันก็เปิด วี เอส Code ให้ หรือหรือกด double click shortcut ก็ได้แบบนี้เหมือนกันใช่ไหมอ่าทีนี้ใน วี เอส Code เนี่ยเราอยู่ในโปรเจกต์เทพโปรเจกต์อันเดิมนะครับ พอเข้า วี เอส Code มาได้เนี่ย ไม่ว่าจะ double click shortcut ปกติ หรือเข้าผ่านเมื่อกี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้หน้าหน้าจอนี้เราปิดได้เลยด้วยซ้ำนะ ตอน terminal ใน วี เอส Code เนี่ย ปกติสมมติตอนแรกยังไม่มีอะไร กดเข้า terminal new terminal เนี่ยเนาะ มันก็จะเปิด powershell นะครับ เปิด powershell ขึ้นมา ซึ่งถ้าเรากดลูกศรตรง launch profile ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าคราวนี้ terminal ที่เลือกขึ้นมาได้ มันจะมีไอตัว wsl Ubuntu เนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วย เราก็เลือกเลย มันก็จะเป็น terminal อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวนี้มันเข้ามาในโฟลเดอร์โปรเจกต์อันนี้แหละนะครับ แบบนี้ถ้าเรา run Claude ใช่ไหม ก็จะใช้ได้ นะครับ แล้วเราก็ให้สิทธิ์มันเข้าถึงนะครับ โอเค อ่าแล้วเราก็ลองทดสอบดู โอเค อันนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ทีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไอตัว วี เอส Code ก่อน หลังจากที่เราลง Claude Code นะครับ ผ่านแบบ native ได้แล้ว ทีนี้ผมจะแถมให้อีกนิดนึงเผื่อบางคนอยากจะลงแบบ เอ็น พี เอ็ม นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไอตัว ai coding ตัวอื่นเนี่ยอย่าง Gemini หรืออย่าง Codex เนี่ย มันต้องใช้ผ่าน เอ็น พี เอ็ม แล้วก็ ดังนั้นก็เลยจะมาสอนว่าถ้าเราจะลง Node.js บน wsl เนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ก็ ก่อนอื่น เราก็เข้าไอตัว wsl ให้ได้ก่อนนะ เข้า wsl ให้ได้ก่อน มันก็เข้ามาตรงนี้เราก็ใช้คำสั่ง ติดตั้งในตัว Node.js ก่อนนะครับ นี่เราก๊อปทั้งชุดนี้ได้เลยนะ มันก็จะให้เราใส่ password นะครับ แล้วก็ใส่ไป อันนี้คือเหตุผลที่ อะไรนะ ให้เราจำ password ดีๆนะ เพราะมันต้องลงโปรแกรมนะ โอเคอ่ะมันก็ลงนู่นนี่นั่นของมันไป รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ ลงแล้ว แล้วก็ เขาบอกว่าให้ตั้งค่าอันนี้ด้วย แล้วก็ก๊อปมันทั้งชุดนี่แหละนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ตอนถ้าเราจะลง Claude Code ผ่าน เอ็น พี เอ็ม ก็คืออันนี้นะ ก็คำสั่งนี้นะ แต่ว่าผมขอไม่ลงแล้วนะ เพราะว่า ผมลงแบบ native ไปแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะลงไอตัวอะไรนะเอ Codex กับ Gemini ใช่ไหมอ่ะ สมมติ Gemini เราลง เอ็น พี เอ็ม ไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถใช้อันนี้นะ เอ็น พี เอ็ม install Gemini เนี่ยได้ เราจะได้มีไอตัว ทั้ง Gemini cli ทั้ง Codex cli ใน Linux นะครับ บน wsl นี้ด้วย โอเค อันนี้ลงเรียบร้อยนะ ลองเข้าดูนะ อ่ะ นี่ก็จะเข้าได้แล้วใช่ปะเข้าได้แล้ว แล้วก็ login with Google นะครับ authorize ให้เรียบร้อย sign in โอเค เรียบร้อย เข้ามานี่ก็ ทดสอบนิดนึงนะ สวัสดีครับ มันคุยได้จริงหรือเปล่าอ่า โอเค รับคำสั่งคุณแล้ว อ่ะ quit อ่ะ ก็คือ Gemini ใช้ได้ อ่ะ ต่อไป Codex นะครับ นี่เนาะ อ่า ก็คำสั่งนี้แหละ อ่ะ เรียบร้อย เร็วจัดจัด search อ่า เข้าด้วยคำว่า Codex ได้ นะ แล้วก็ sign in นะครับ โอเค sign in เรียบร้อย ก็ อ่า โอเค อ่ะ ใช้ได้ อ่า ก็แปลว่าตอนนี้ใช้ได้ทั้ง Claude ใช่ไหมที่เราทำก่อนอันนี้ทั้ง Gemini ทั้ง Codex เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มีทิปนิดหนึ่งนะเผื่อบางคนเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับ ก็สมมุติว่าเราเข้า Terminal หรือ wsl ก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งเวลาเราพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วมันมีสระเนี่ยอยู่ดีๆ ตัวฟอนต์มันก็จะห่างๆเนี่ยไม่สวยเห็นไหม ตัวที่น่าจะเป็นประเด็นมากๆอันหนึ่งก็คือ เรื่องของเวอร์ชันของ Terminal นะครับ คือเนื่องจากว่าเครื่องคอมอันเนี้ยผม มีการลงลงใหม่พอสมควรเนี่ยไอตัว Terminal เนี่ยมันไม่อัปเดตนะ ถ้าเกิดเราคลิกแล้วก็กด about เนี่ย เนี่ยมันบอกว่ามีอัปเดต is available ถ้าเกิดว่าดันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเวอร์ชันเนี้ยมันมันเก่านะครับ วิธีการอัปเดตก็อาจจะต้องเข้า Microsoft Store เนาะ แล้วก็ search คำว่า terminal นะครับ Windows Terminal เนี่ย เนี่ยลงให้เรียบร้อยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เวอร์ชันใหม่แล้วนะใช่ไหม เวอร์ชันใหม่ละ พอเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย เห็นไหมไม่มีปัญหาแล้ว มันเป็นที่เวอร์ชันของ Terminal นะครับ ดังนั้นใครมีปัญหาสระเน่าๆก่อนหน้านี้ก็ ลองดูนะครับ สร้างหน้าใหม่เป็น Ubuntu เลยเนี่ย สวัสดี ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ สวยงาม Claude เนี้ยนะ สวัสดีครับเนี่ย คราวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องสระเน่าๆลอยๆแล้วเนาะก็คือ สามารถใช้วิธีนี้แก้ไขได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาเดียวกับผมก็ ลองอัปเดต terminal ดูนะหรือว่าถ้าเกิดอัปเดตแล้วไม่หาย ลองอาจจะลองปรับตรง region ตรงนี้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ region เนี่ย ตรง admin นะครับ change system locale ตรงนี้เนี่ยลองเลือกเป็นไทยดูนะ ถ้าเกิดไม่หายก็ลองเลือกเป็น English ยู เอส นะเลือกเป็นไทยอะไรเงี้ยลองดูว่าตัวไหนมันมัน work สำหรับเรานะครับ อันนี้ก็ภาษาไทยดีขึ้นแล้วเนาะ ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยคนที่ ติดปัญหาเรื่องภาษาไทยเน่าๆใน terminal นะครับ ให้แก้ไขปัญหาได้นะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็สอนทุกคนลงทั้ง Claude Gemini Codex ผ่าน WSL เรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าเกิดใครลง WSL ไม่ได้ยังไงเนี่ย มันอาจจะมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อาจจะต้องไปเซตคอมพิวเตอร์บางเครื่องเนี่ยต้องไปเซตให้มันเปิด enable เรื่อง virtualization ใน BIOS ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์วิธีการทำไว้ให้นะ ผมไปเจอคลิป YouTube ที่สอนตัวนี้ดีๆไว้ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ เครื่องรุ่นใหม่ๆ บางทีก็ไม่ไม่ต้องไปเซตละนะครับ มันอาจจะเป็นเฉพาะบางรุ่นนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลงสำเร็จนะครับ ใช้ผ่าน WSL ได้น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการใช้ผ่าน ไอตัว PowerShell นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ